ท่านพิสุทธ์สมันเนรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทข้าเสร็จหน้าที่แล้วลืมบอกไปว่าวันนี้เป็นคืนวันที่ยีบวันที่เก้าวันที่เก้าตุลาคมพศสองพันห้ามองดูเวลาเวลานี้เป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาเศษเศษวันนี้ ร่างกายมันไม่ดีมากก็เลยคิดว่าทาร่างกายมันไม่ดีก็ใช้งานให้มันเป็นประโยชน์ด้านธรรมทานเสียเลยมันอยากจะตายก็ให้ตายไปกับธรรมะก็หมดเรื่องหมดราวจะไปสนจสนใจอะไรกันมากกับร่างกายมันอยากจะอยู่ก็ให้มันอยู่มันอยากจะตายก็ให้มันตาย ไม่อยากจะป่วยก็เชิญมันป่วยถ้ามันยังไม่ตายเพียงใดเราเลี้ยงมันแล้วต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ก็มาคุยกันต่อไปการจะก้าวเข้าไปสู่ความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระพุทธประสงค์นั่นก็คือความเป็นพระอาเรยเจ้า อย่าลืมว่าความเป็นพระอริยเจ้านี่จะต้องเห็นทุก์เียก่อนการเห็นทุกค่อยค่อยเห็นอย่าเห็นมันรุนแรงนักค่อยๆทําจิตใจแบบสบ,บายๆเห็นทุกวันน้อยดันน้อยมันจะสะสมตัวเองอย่าใช้การหักโหมจะเป็นโรคสมบัติศาสตร์ไม่ต้องไปนั่งเครียดทุกให้มองทุกมีให้เราดูตลอดเวลา ไม่ต้องไปดูทุกที่ใครทุกที่เราก็พอแล้วตื่นขึ้นมาเช้าไม่ต้แปลงฟันไม่ร้างหน้าก็ลำคาญไม่ได้กินข้าวก็หิวไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ถ่าจาระปัสสวะก็เป็นทุกข์ไม่ทําการงานก็เป็นทุกพักรวงก็ว่าไม่ไม่ไม,ม,มีจะกินอย่างนี้เป็นต้น ความทุกข์มีให้เราชมทุกวันแล้วก็ชมความทุก์ด้วยความชื่นชมยินดีว่าความปัญญาอย่างนี้ในชาติก่อนเราไม่มีเวลานี้เรามีปัญญาเห็นทุกเราก็จะเป็นคนพ้นทุกข์แต่การที่จะพ้นทุกจริงจริงต่อสู้กับอารมณ์ต้านทานคือก,กิเลสได้กโมหะความหลง ถ้าเราต่อสู้แบบธรรมดาธรรมดามันไปไม่ไหวจะต้องมีประกอบการต่อสู้ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำนั่นก็คือบาร,ร,ร,รมีสิบบารมีสิบราการในบารมีนี่เขาแปลว่าเต็มเรียนภาษาบาลีมาท่านก็แปลว่าเต็ม เวลาสอบในสนามหลวงท่านก็แปลว่าเต็มแต่ว่าไปสอบกับพระเข้าจริงๆท่าบอกว่าใช้ไม่ได้แปลอย่างนี้มันแปลได้ครึ่งคําเท่านั้นท่านบอกว่าจะแปลให้เต็มคําต้องแปลว่ากําลังใจเต็มเือมีกําลังใจเต็มหนึ่งได้แก่ทานการให้ที่เรียกว่าทานบารมี สองต้องมีกำลังใจเตรมในการรักษาศินที่เรียกว่าศินบารมีสามต้องมีกำลังใจเตรมในเนคขมะที่เรียกว่าเนคขมะบารมีนี่ก็สี่ต้องมีกำลังใจเตรมในการใช้ปัญญาที่เรียกว่าปัญญาบารมี ้าต้องมีกําลังใจเต็มในวันด้านวิทยะความเพียรที่เรียกว่าวิทยะบารมี 6. ต้องมีความกําลังใจเต็มในด้านการอดทนที่เรียกว่าคัานติบารมี 7. ต้องมีกําลังใจเต็มในการทรงอารมณ์ไม่เคลื่อนไหวที่เรียกว่าสัจจะบามรมี 8. ต้องมีกําลังใจเต็มในปักใจไว้เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เรียกว่าอธิษฐานบารมี ก้าต้องมีกําลังเมตตาปราณีรักเสมอไม่เกลียดใครไม่เป็นศัตรูกับใครที่เรียกว่าเมตตาบารมีและสิบกำลังใจทรงตัวไม่เคลื่อนไหวที่เรียกว่าอุเบกขาบารมีคือมีจิตสบายอย่างเดียวไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์มีอารมณ์เป็นสุขยอมรับทับถือทุกอย่างอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามยอมรับตามความเป็นจริง นีวเว่เบขาบารมีสำหรับบารมีทั้งสิบประก,การนี้บรรดาเพื่อนพิสุสมณีนนทั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทต,ต้องทรงอารมณ์ตลอดเวลา <c oughs> ต้องทรงอารมณ์เท่าเท่ากับเราเห็นทุกข์ถ้าเรามีเราเห็นทุกข์เราก็ต้องมีบารมีสิบประรก,การเข้าประกอบด้วย เพราะการที่จะตัดทุกข์ออกไปจากใจให้ทุกข์ปัญขังอยู่ที่กายเขไม่เข้ามาถึงใจก็ต้องใช้บาร,รมีเข้าต้านทานคือถ้าเรามีบาร,รมีสิบประการครบโทอนอารมณ์จิตมันจะเยือกเย็นอย่างทานบาร,รมีนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความรักแต่ไม่ใช่รักในกามอารมณ์ ถ้าคนที่รับทานเราให้ทานแกบ,บุคคลผูใ้ใดบุคคลผู้นั้นถ้าไม่มีสัญญาวิปราชพูดภาษาไทยๆเรียกว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คนบ้าหรือไม่ใช่คนอากตันยูที่ไม่รู้คุณคนที่เราพบกันอยู่เสมอคนนอกจากคนประเภทสมักการนี้เขามีความรักในบุคคลผู้ให้ ถ้าเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมากไม่ต้องระวังภัยอันตรายใดๆจยเพิ่งเกิดขึ้นคนที่เขารักเราเขาก็จะช่วยเหลือความขัดข้องใดๆ้าไมเกิดขึ้นกับเราคนที่เขารักเราเขาก็ช่วยเหลือแล้วก็ทานบาร,รมีนี่เป็นปัจจัยตัดความโลภซึ่งเป็นรากเก้าของกิเลสตัวสำคัญ แต่การที่ทำให้ทานบบรมีครบถ้วนต้องมีอารมณ์สองเบื้องต้นนั่นคือเมตตาความรักแล้วก็กรุณาความสงสารเราจะให้ได้ต่อเมื่อบุคคลผู้นั้นเรามีความรักถ้าเราเครียดเราก็ไม่ให้ รายการนี้สองคนแล้วเราไม่ที่เราไม่เคยรักเห็นก็มีความตกทุกได้ยากจะเป็นคนอาศัยก็ตามเราให้ได้เพราะการสงสารนี่ความดีสมรายการต้องเพิ่มปูเข้ามาเป็นบาตรให้เกิดการให้ทานได้การให้เฉยเเรารักก็ดีเราสงสารก็ดีและเราก็ให้ อย่างนี้ถือว่าถือว่าเป็นทานบบร,รมีขั้นผิวๆยังไม่ถึงเนื้อแท้ <c oughs> ยังไม่ถึงเนื้อแท้ก็ทานบบร,รมีจริงแต่ว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเพ <c oughs> ือเพื่อนบิสุษสมาเณรนั่งหลายทำได้อย่างนี้บ่อยๆไม่ช้าก็เข้าถึงจุดกลางหรือว่าเข้าถึงจุดต้นที่เรียกว่าทานบบร,รมีจริง ทานบารมีที่จะตัดโลภะความโลภนอกจากมีเมตตาความรักกุณาความสงสารแล้วต้องมีจาคานุสติกรรมฐานประจำใจด้วยจิตคิดไว้เสมอว่าถ้าผูดด้ใดมีทุกข์ถ้าเรามีวัตถุพอที่จะให้ได้เราก็จะเกื้อกูลให้เพื่อเขามีความสุข ถ้าว่าเราไม่มีวัตถุเะให้เราก็ให้คําแนะนําถ้าคําแนะนําไม่เหมาะสมเขาต้องการความช่วยเหลือด้วยกําลังกายเราก็ให้กําลังกายช่วยเหลือเขาเป็นการให้ทานเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นกําลังใจอันหนึ่งต้องมีคึ่งคือสันโดษการยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้เองโดยชอบทำ อารมณ์ที่จะคดจะโกงจะลักจะโกะโมจะยือยย้อจะยั่งใครไม่มีแต่กําลังใจเป็นอย่างนี้ชื่อว่าทานบาร,รมีขอาบรรดาธรรมบุตรบริษัทสมบูรณ์แบบเป็นการตัดโลภะความโลภให้ขาดกระเด็นไปทันทีทันใดเรื่องความโลภจะไม่ฟื้นขึ้นมาได้อีกต่อไปเป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะเข้าไปถึงพึ่งพระนิพพาน แล้วก็ต่อมาศีลบารมีศีลบารมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเราก็ต้องมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารเหมืนกันและก็ต้องมีสันโดยเข้ายืนยันศีลทุกสิขาบทจะปรากฏมีกำไรได้จริงๆ นั่นถ้าย,ายดีจริงๆแล้วต้องมีพรมิหารสี่เข้าราคาประคองต้องมีพรมิหารสี่เป็นพื้นฐานทั้งนี้เพราะอะไรพรมิหารสีที่กันหนึ่งความรักสองความสงสารความอสีแล้วก็สามอารมณ์เยือกยินไม่ไม่มีควายอาการอิจฉาดิสยาไข่พลอยยินดีเมื่อพคนอื่นได้ดี แล้วสี่อเบขาวางเฉยนั่นหมายความว่าถ้าเรามีความรักสิ่ของเราก็บริสุทธิ์แร้มีความสงสารสิ่งของเราก็บริสุทธิ์ทรัพย์สินของเจ้าบ้านเราไม่อยากได้เพราะมีสันโดษแล้ววางเฉยนากาศที่เราจะทําลายสินได้เราจะไม่ทำสินาบมีเท่าจะมีได้เพราะสายพรมิหารสี่ ถ้าบกพร่องในพรหมิหารสี่ศีลบารมีของท่านจะบริสุทธิ์ไม่ได้ในเมื่อเรามีพรหมิหารสี่มาแล้วใส่กำลังพรหมิหารสีนี้เข้าไปตัดโทสะความโกรธตอน้าทับพรหมิหารสี่ไปทรงตัวอยู่ที่บเบกขาความเฉยได้ใครเขาด่าใครก็ว่าเขาดินไทยก็เสียสีเราเฉยได้ กำลังใจเป็นสุขกำลังใจสบายไม่เดือดร้อนเมื่อคำด่าคำาคำ,คำกแกลง้งอย่างนี้ที่ว่าเราตัดความเราตัดความโกรธได้เด็ดขาดด้วยกำลังของศีลศีลเป็นตัวนำตอนนี้มาเนคขมะประมีกำลังใจเต็มในเนคขมะเนคขมะนี่พูดกันภาษาไทยไทยเขาเรียกภาษาถือบท เป็นการนิยมชมชอบในการเป็นนักบวชถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เป็นคราวาสจะคิดว่าเราจะบวชได้หรือต้องบอกว่าบวชได้บวชมันมีบวชเล็กบวชกลางบวชใหญ่ใน่นก็หมายความถ้าบทเล็กก็คือว่าจิตใจพยายามระงับนิวรณ์หประการ ก็คือบรรเทานิวรณ์ห้าบรายการไม่มันพุ่งสั้นเฉพาะเวลาเวลาใดที่เราจะทําจิตสะอาดจ,จากสมถะภาวนาก็ดีหรือวิปัสสนาภาวนาก็ดีเราจะไม่ยอมให้นิวนรณ์ห้าริการเกิดขึ้นกับใจนิวรณ์ห้าบรายการก้อหนึ่งการมาฉันทะความพอใจในการมคุณ สองความโกรธความย่บาดหรือความไม่ชอบใจ 4. ี่ทีนมิทะะความง่วงเงาเห้านอนสี่อุตจักกุโกจักอารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป 5. ้าอมเมกขาไอ้าข้าห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในกุศลธรรมที่เราปฏิบัติอาการห้าแบยการนิองค์สมเด็จพระสงทรงสวัสดิสุภาค ทรงตัดว่าทำให้ปัญญาความดีถดถอยหลังฉะนั้นเวลาที่เราจะสร้างความดีได้กับการเจริญฌานสมาบัติหรือวิปัสสนาญาณเพื่อตตดกิเลสอันดับแรกจะต้องระง,งับนิวรณ์ห้ารายการให้ครบถ้วนก่อนถ้านิวรณ์ห้ารายการระง,งับไม่ได้กําลังเของสมาธิก็เกิดไม่ได้เพราะเป็นศัตรูกัน ้าระง,งับได้เฉพาะเวลาที่เราปฏิบัติทําจิตให้สะอาดจากกิเลสช่วเวลาอย่างนี้เที่ยวบ,บทเล็กตระง,งับจริงๆไม่ให้มันวุ่นวายเลยหมายความความรักมันจะมีในใจก็มีได้แต่กดอารมณ์ให้ต่ำไว้เราให้กำลังมันเพียด้วยกำลังของฌานความโกรธ ความง่วงความฟุ้งซ่านความสงสัยไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นขึ้นด้วยกำลังของชานกดด้วยกำลังของชานเข้าไว้อย่างนี้เจือบทอย่างกลางถ้าจะบวชอย่างใหญ่ก็ต้องหันไปจับสังโยชน์สิบประการมาทำลายให้พินาศพินาศตามขั้นถ้าทำลายให้พินาศได้สาม ก็ถือว่าทรงคุณคล้ายประโสดาวันสกิทาคามีถ้าทำลายได้ห้าก็ทรงคุณคล้ายพระอนาคามีถ้าทรงทรงอารมณ์ใจทำลายได้สิบก็มีกำลังใจคล้ายพระหาน์อันนี้เรียกว่าบทใหญ่ต่อไปก็เป็นปัญญาบรมี ปัญญาบรารมีนี่ที่จะสร้างให้เต็มต้องใช้ปัญญาเคยยอมรับนับถือกฎของธรรมดาหรือว่ายอมรับนับถือตามความเป็นจริงที่เรียกกันว่าอริยสัจความเป็นจริงก็คือว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุขแต่ว่าจิตของเราจะต้องสุขโลกมันจะทุกข์ก็เชิญมันทุก ชาวโลกจะทุกข์ก็เชิญเขาทุกข์ร่างกายของเรามันสุดโทมมันจะทุกข์ก็เชิญมันทุกข์แต่ว่าจิตใจของเราจะไม่ยอมทุกข์ไปกับร่างกายไม่ยอมมันไหวไปกับชาวโลกไม่ยอมมันไหวไปกับโลกอารมณ์ใจจะเป็นสุขทางนี้เพราะว่ายอมรับนับถือกฎธรรมดา ยอมรับทับถือตามความเป็นจริงจิตสิ่งที่ทําให้เราบรรทุกวันไหวมากคือหนึ่งลาบหาลาบไม่ได้ตามความประสงค์อารมณ์มันจะทุกข์ได้ลาบมาแล้วถ้าลาบหมดไปอารมณ์มันจะทุกข์ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์อารมณ์มันจะทุกข์ายศได้มาแล้วยศถูกสลายตัวไปอารมณ์มันจะทุกข์ รับคำนินทาอารมณ์จะทุกข์รับคำสรรเสริญถ้าคำสรรเสริญสลายตัวไปเขากลับคำพูดไปเราจะทุกข์สุขจาการมารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์และทุกข์ที่มีความปรารถนาไม่สมหวังเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการความทุกข์แปดประการที่เรียกว่าโลกธรรม บุคคลที่มีปัญญาจะไม่เอาจิตเข้าไปเกาะจะวางของทั้งหลายเหล่านี้ทิ้งเสียเหมือนก็วางเศษขยะที่สกปรกทราว่าโยนสุนัขเน่าออกจากกายโยนงูร้ายที่เน่าที่พันคอไว้ทิ้งไปกำลังใจก็เป็นสุขที่เรียกว่าสังขารุปีขายาน ความจริงสังขาระเปรขยานี่ไม่เี่ว,วางเฉยทีร่างกายของเราเฉยในร่างกายคนอื่นด้วยเฉยในร่างกายของเราด้วยถ้ากำลังใจเฉยอย่างนี้ก็เชื่อมีความสุขแต่ว่าปัญญาที่จะใช้ให้ได้ดีจริงๆต้องใช้อารมณ์ของอากิญจัญายตนาชาน อากินจัญญายตนาชานี่มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือทุกสิ่งทุกอย่างมันพังหมดสมบัติของโลกคนในโลกสัตว์ในโลกไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งกับเราได้แน่นอนแต่กำลังใจทรงอย่างนี้ใช้ปัญญาอย่างนี้ใจจะเป็นสุขเพราะจิตจะไม่ติดโลกต่อไป ขึ้นชื่อว่าความปรารถนาในการเกิดมันในโลกอีกจะไม่มีสําหรับจิตใจของเราก็เรียกว่าเข้าไปตัดกิเลสตัณหาอุปาฐานอาคุโศนก,กรรมได้แน่นอนนี่ปัญญาบาร,รมีบาร,รมีทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องทรงกําลังใจให้เต็มวันทั้งวันต้องมีอารมณ์กำลังใจในในบาร,รมีสิบประการตอนนี้บาร,รมีที่จิต เรียกว่าสัจจะาร,รมีเอาขอโทษาร,รมีที่ห้าเรียกวิทยะาร,รมีแต่ความเพียรความเพียรต้องต่อสู้อาการที่ต่อต้านปัญญาทุกอย่างอาการใดที่เราจะละถ้ามันต่อต้านขึ้นมาเราจะต้องสู้มันไม่ท้อถอยขอพูดรวบประดิจมเวลาจะหมดคันติาร,รมีอดทนต่ออารมณ์ที่ที่มันชินมา รมความอยากความปรารถนาที่ชินมาในการของความทุกข์เราจะทิ้งมันเสียทิ้งมันมง่ายนักกำลังใจมันผูกพันแต่เราต้องใช้กำลังใจอดทนกันไว้จะไม่ยอมให้มันเข้ามาดันคือมาต่อสู้ท่านทำลายความปรารถนาของเราเราตั้งใจไว้อยังไงจะสรงอารมณ์อย่างนั้น ถ้าอามถ้ามีกิเลสใดๆแค่เข้ามาเปล่งแปลงกำลังใจถ้ายังสู้มันไม่ได้คือทำลายมันไม่หมดเราก็จะอดใจไว้ไม่ยอมให้มันดินน้นรนไม่ยอมให้มันเลื้อยออมาถึงปากก็อถึงกายมาบร,รมีที่เจีิวสัจจะบร,รมีเราต้องเป็นคนชื่อตรงต่ออารมณ์ อารมณ์ตั้งใจว่าจะทำลายกิเลสด้วยวิธีใดต้องทำลายด้วยวิธีนั้นจะไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่มันยอมตายดีกว่าเสียสัจจะอธิฐานบารมีตั้งกำลังใจไวให้ตรงจุดประสงค์ที่พ้นทุกข์มีแต่ความสุขอย่างเดียวคือน,นิพพาน กำลังใจของเรานี้นั้นจะไม่โยกโครงไปต้องการเกิดเป็นคนอีกเป็นเทวนได้อีกเป็นพรหมอีกเราไม่ต้องการทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะให้มันเป็นเองเอกรตาตอารมณ์คืออารมณ์เป็นหนึ่งด้บาร,รมีที่เก้าที่เราเมตตาบาร,รมีเมตตาบาร,รมีนี้ทำอารมณ์ใจให้เป็นสุขให้จิตใจของเราประกอบด้วยความเมตตาพระี มีความรักเป็นที่ตั้งเห็นคนก็เป็นนก็รักเห็นสัตว์ก็รักเห็นทรัพย์สมบัติของใครเราก็รักไม่่ลักอยากขาโมยรักคิดว่าเขาดีเขาสามารถมีความสามารถสะสมทรัพย์สินได้กำลังใจของเราไม่เคยคิดประทุษร้ายเขาไม่เคยอยากจะยืออย้อแยงทรัพย์สมบัติของเขา ไม่จะเป็นสมบัติที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเคลื่อนที่ได้และเคลื่อนที่ไม่ได้ก็ตามไม่ต้องการแต่กำลังใจมีอย่างนี้เราก็เป็นสุขเพื่อนที่รักของเราเขาก็เป็นสุขเมื่อ,อรมใจเป็นสุขปัญญามันก็เกิดมาบารมีที่10คืออเมขาบารมีอารมณ์วางเฉยนี้ต้องเกิดไว้ต้องตั้งไว้ให้เป็นปกติ เราบำเพ็ญทา,านบำเพ็ญทานบารมี <c oughs> เป็นการสลัดออกซึ่งความโลภถ้าความโลภมันเกิดขึ้นตัดไม่ได้จริงๆกดอารมณ์เฉยไว้แย้มมันดินรนเราต้องการยาทรงศีลให้บริสุทธิ์พระทรงพรมีหารสีถ้าต,ตัวอกติสีเข้ามาแทรกแซงพรมีหารเราจะยับยั้งไม่มันเลื่อยต่อไป ไม่ยอมให้มันเพ่นพ่านออกมาได้ทางกายและวาจารเราต้องการทรงเนกขมะาระมีนิวรณห้าบริการตัวดีห้าบริการถ้าจะเกิดขึ้นจะยับยั้งเฉยไว้ไม่ยอมให้มันดิน้นมันมีก็มีในใจแต่ย้ายกำลังใจมันฟูย้ายมันกำลังมันฟูท่าน,นี้ปัญญาบารมี ถ้าบังเอ,อิญจะคิดพลาดคิดผิดคิดว่าโลกเป็นของดีขึ้นมาใช้กุเมเบกขาเข้าไปยับยังอย่าให้มันลุกลามต่อไปสำหรับวิทยะบารมีความเพียรต่อต้านก็เหล่าร้ายคือกิเลสต่อมาความทดถอยกำลังจะลดลงแล้วก็ยังไว้อย่าปล่อยให้ลดตั้งเฉยไว้ก่อน ยังบุกไม่ได้แต่ก็ตั้งรับไม่ยอมถอยมาขันติบารมีความอดทนความอดทนอดใจต้องใช้กำลังใจไม่ใช่น้อยต้องเอาเวขาไปตั้งรับไว้เฉพาะเวลานี้ทนได้แค่นี้จะไม่ยอมให้กำลังทนนี้ลดมีอย่างที่จะอดทนหนักขึ้นไปจนกว่าจะถึงที่สุดจนกว่าจะชนะไม่ยอมเตือนเาทุดถอย นี่ใช้เบขาบารมีเข้าคุมสัจจะบาร,รมีแทาความไร้สัจจะมันจะเกิดขึ้นต้องใช้อารมณ์บางเฉยอย่าปล่อยให้มันก้าวต่อไปอีกทรงไว้ต่างกำลังที่ทรงอยู่แล้วก็ลุกหน้าต่อไปอธิฐานบาร,รมีตัง้งตั้งกำลังใจไว้เพื่อนิพานบางทีกิเลสไร้อุปาทานมันจะเกิดคิดว่าพระนิพพานยากนักสำหรับเรา ใหากำลังใจคิดมาอย่างนี้ต้องเอาเบกอุเบกขาเข้าไปพระทะทันทีต้องคิดว่าการสั่งสมบารมีหนวันเดียวไม่สำเร็จดูแต่องค์สมเด็จพระบรมพิเชษคือพระพุทธเจา้าท่านต้องใช้บารมีบัณ็นบารมีทั้งเสียสงไขกระแสงกับเราตั้งไม่เพื่อน,นิพพานวันนี้ถ้าวันนี้ยังไม่ถึงนิพพานวันหน้าอาจจะได้ วันหน้าไม่ได้ปีหน้าจะได้ปีหน้าไม่ได้ชาติหน้าจะได้ชาติหน้าไม่ได้ชาติต่อต่อไปอ,อาจจะถึงถ้าเราไม่เลิกสมัยเราต้องถึงนิพพานเหมือนนั้นถ้าเมตตาบาร,รมีที่กำลังความไม่ดีในใจมันจะเกิดขึ้นก็เอาเวขายับยั้งขไว้ใช้ปัญญาเข้ามาตัดอารมณ์ไม่ดีให้มีตั้งมีความเข้าใจจริง นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทชาย,ลยและหญิงและบรรดาเพื่อนพระภิษุสมาเนนทั้งหลายการที่จะทรงความดีต่อไปข้างหน้าถ้าทุกท่านทรงสะเก็ดก็ดีทรงสะเก็ดของความดีเปลือกของความดีกระพี้ของความดีแก่นของความดีที่องค์สมเด็จพระจินทร์สีทรงตัดเวรแล้วให้ครบถวน และทำลายปกิเลสเิจงข้าเข้ามากกนใจกำลังใจมีปัญญาเห็นทุกข์สแสวงหาความสุขด้วยกำลังของบาร,รมีทั้งสิบประการให้ครบทนถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงถ้าบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมนเณีทั้งหลายทรงกำลังใจไว้ได้อย่างนี้จริงๆก็อย่าลืมนะบางวันเราก็แพ้มันบ้าง บางวันก็ชะนะบันบางวันเดียวบางทีตอนเช้าชะนะตอนสายแพ้ก็เป็นของธรมธรมดาธรรมดาเมื่อแพ้แล้วถ้ามีกําลังกล้าก็ไมก็ทําให้ชนะมันสลับกันไปสลับกันมาไม่ช้ากําลังใจจะชินเมื่อกําลังใจชินแล้วบรารมีทั้งสิบประการนี้จะส่งตัวถ้าบรารมีสิบประการจะเมื่อบรารมีสิบประการงตัวแล้ว บรรดาท่านสาวกขอองค์สมเด็จพระปฐมทิพแก้วต่อไปนั่นก็คือสังโยชน์สิบประการไม่ใช่ของหนักสําหรับบรรดาท่านทั้งหลายถ้าบารมีสิบประการเต็มอัตราเพียงใดท่านสามารถจะทําลายสังโยชน์สิบประการได้ครบถ้วนตามที่พระเ,เจ้าทรงแนะนําไว้อราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องบารมีสิบประการพูดมาถึง30นาที ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่อยากให้อะไรเข้ามากวนให้มันอยู่เฉพาะเรื่องบาร,รมีจริงๆเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาพิสุสมณีนนทั้งหลายผมขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนและพิสุสมณีผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี